สวัสดีครับผมเกมนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องการซื้อบอร์ดนะครับ ว่าเราจะซื้อบอร์ดหนึ่งอันเนี่ยเราต้องดูอะไรบ้างนะไม่ใช่ดูแค่ลายนะครับแต่เดี๋ยวแนะนำกันว่าต้องดูยังไง ที่สนุกเวกพาร์คของเราก็จะมีบอร์ดให้เลือกนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ มีบูธนะครับ ทั้งปีเก่าและปีใหม่นะครับ ชูชีพประมาณนี้นะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามได้เลยที่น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 ะครับ ขนาดตัวบอร์ดนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ 135 ถึง 155 เซนติเมตรโดยประมาณนะครับ แล้วของคุณนะไซส์อะไร คือเราจะมีตารางนี้เทียบนะครับ เป็นตัวน้ำหนักกับส่วนสูงของเรานะครับ เพื่อที่จะมาเลือกขนาดบอร์ดว่าเราควรจะเล่นบอร์ดไซส์ไหน อย่างตัวนี้ก็จะเป็น Collision นะครับของตัวปี 2025 นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดที่ตัวส่วนตัวผมเองใช้ตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็อาจารย์ผมก็ใช้ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ข้อแตกต่างของแต่ละรุ่นบอร์ดนะครับ มันจะมีก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้มันจะเรียบไปหมดเลยนะ แต่ว่ามันจะมีตรงนี้ริมๆนิดนึง feel เหมือนท้องเรือ มันจะมี slope ตรงนี้ลงไปนิดนึง เพื่อเอาไว้เวลาที่อยู่บนผิวน้ำนะครับ มันจะได้เล่นโดยที่แบบว่าค่อนข้างนิ่งนิดนึงนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะค่อนข้างเล่นสะดวกนะครับ เพราะว่ามันจะเรียบไปหมดเลย ไถลค่อนข้างดีนะครับ ลื่นนะครับ ก็คือผมชอบเล่น feel แบบไถลอุปกรณ์นะครับ แล้วก็เล่นเปลี่ยนท่าบนผิวน้ำนะครับ หมุนไปหมุนมาอะไรประมาณนี้ ผมก็เลยถูกใจกับบอร์ดตัวนี้นะครับ ส่วนด้านข้างของตัวบอร์ดเนี่ยค่อนข้างจะกว้างนะ นี่ กว้างข้อดีคือ landing landing มันจะทำให้เรา landing ได้ค่อนข้างนิ่ง นะครับ ตัวนี้เป็น Johnny Rocket นะครับ นี่ลายประมาณนี้เลยนะครับ ลายจรวดนั่นเอง ตัวนี้ก็จะมีความแข็งกว่าตัว Collision นิดนึงนะครับ สังเกตนะครับที่ท้องบอร์ด ตัวนี้จะมีร่องน้ำนะครับ ช่วงกลางนะครับ ตรงนี้ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะนี่ประมาณนี้นะ อันนี้จะเหมาะสำหรับคนเล่นท่าน้ำนะครับ พวกท่า air trick ต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เหมาะสำหรับเล่นหลังเรือได้ด้วยนะครับ มีฟินตรงนี้มาถอดได้นะครับฟิน ส่วนตัวบูทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชูโรงของค่าย Slingshot เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Space Mop นะครับ มีไส้ในนะครับ ก็คือใส่เดินได้นะครับ ตัวนี้ก็จะยึดติดกับตัวบอร์ดไปเลยนะครับ เวลาถอดก็จะง่ายนะครับ โดยการที่เราดึงออกด้านข้างแบบนี้นะครับนี่ feel เหมือนคล้ายๆกับเข็มขัดนะครับ แต่ว่านี่มันเป็นของใหม่นะมันจะแบบตึงนิดนึงนะ ดึงยากหน่อยนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ เวลาที่เราปลดแล้วก็เวลาที่มันเปียกมันจะถอดง่ายกว่านี้นะครับ มันจะค่อนข้างลื่นนะ นี่ก็จะเป็นตัวไส้ในนะครับ เราก็จะใส่ตัวนี้ติดกับเท้าเรานะครับ นี่ครับรัดเหมือนรองเท้าทั่วไปเลยนะครับ เดินได้นะครับ นี่ พอเวลาเราไอ้นี่อยู่กับบอร์ดใช่ไหมครับ แล้วก็เอานี่มาสวมปุ๊บแล้วก็ล็อกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็โดดลงไปในน้ำได้เลยนะครับ ค่อนข้างสะดวกนะครับนี่ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้เป็นรุ่นที่ผมใช้นะครับ ผมจะชอบตัวนี้มากกว่านะ ตัวนี้ก็จะรัดแบบนี้เหมือนกันนะครับ นี่ ปลดง่ายๆอย่างนี้เหมือนกันนะครับโอ้ค่อนข้างตึงมากเลยของใหม่ของใหม่ แต่ว่าตัวนี้มันจะไม่มีไส้นะครับ แต่ทุกรุ่นของปี 25 เนี่ยของตัวค่าย Slingshot เขาจะมีไส้แบบนี้ทุกคู่เลยนะ อันนี้จะเป็น Space Mob นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น KTV นะครับ KTV จะไม่มีไส้นะครับ มีแค่บูทอย่างเงี้ยติดกับแผ่นนะครับ แล้วก็แนะนำว่าผมจะใส่ถุงเท้าคู่หนึ่งนะครับ เพื่อเวลาที่เราใส่เข้าใส่ออกมันจะ ง่ายนะครับ มันจะลื่นนะครับ แล้วก็ตัวถนอมตัวนวมด้วยใช้ได้นานนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะทนแล้วก็ค่อนข้าง save ข้อเท้าดีมากๆนะครับ ผมก็เลยชอบตัวนี้นะ ส่วนบอร์ดนะครับ เล่นกันสไตล์ไหนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมว่าคนที่ใช้บอร์ดรุ่นนั้นๆเนี่ยเขาเล่นกันแบบไหนไปดูกันในบึง เล่น wakeboard ให้สนุกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าอยากสนุกมาเจอพวกเราได้ที่สนุกเวกพาร์คนะครับ